แหมไม่ได้เข้ามาเล่นนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ผมก็ไม่ได้เข้ามาเล่นเลยนะครับ ไม่ได้เช็คอินทุกวันนะเนาะ ทำให้เราพลาดไปนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ วันนี้ก็มีอะไรทำบ้างเนี่ย ดูสิ มดแดงมาแล้ว เก้าสิบหก ตัวนะครับ เดี๋ยวต้องรีบออกไปแล้ว ก่อนที่มันจะมาฆ่าลูกน้องเราหมด แล้วก็อะไรอีก อืม ได้ได้อะไร ได้ใบไม้ โอเค ไปดูก่อน ไปดูก่อน ข้างนอกนี่เป็นยังไงบ้างนะครับ อืม โอเค ยังไม่มีใคร โอ้ มาแล้ว มาแล้ว เราต้องรวมพล เราต้องรวมพล ปุ๊บ ไป โอ้โห มันเล่นเราเยอะเลย อ่า มันเริ่มก่อนนะ จริงเราก็ไม่มีอะไรนะครับ ผมมีทหารเยอะครับช่วงนี้ โอเค จัดมัน เรียบร้อยครับ ดูซิว่าเรามีทหารเท่าไหร่ เรามีทหารอยู่ สามสิบห้า จัดอีกสักห้าแล้วกันเนาะ ผมจับแมงนี้มานะฮะ ไอ้ ไอ้ตัวตั๊กแตนตำข้าวนี่นะฮะ ผมยังไม่รู้ใช้ไงเลย โอ้ย จะบ้าตาย ผมต้องไปตรุยไอ้พวกมดแดงละ มันเล่นเราก่อน เราต้องเล่นมันนะฮะ ผมจะต้องถามบัญชาการตรงปากทางมันก่อน อืม ไหนๆ เอาประมาณ เอาประมาณนี้แล้วกันเนาะ ตั้งมาสักสิบนะฮะ กดตัวนี้นะครับ แล้วก็วาง อ่า มันจะเรียกมดมา หนึ่งหมู่ก็คือ สิบตัวนะฮะ เอาเป็นหนึ่งหมู่แล้วกันเนาะ หนึ่งชุดฮะ อ่า กับเราอีกหนึ่งชุดเป็นยี่สิบนะฮะ ไม่รู้ว่าจะเพิ่มมากกว่านี้หรือเปล่านะ แต่ผมได้มาแค่นี้แหละ ผมจะบัญชาการไว้ตรงนี้ก่อน เพื่อให้มันไปโจมตีฐานของเรานะครับ แล้วตัวนี้เขาจะมาโจมตีที่ใบไม้แหล่งอาหารของมัน เฮ้ย ข้างบนมีแมลงว่ะ มันคืออะไรวะ เดี๋ยวดูก่อน อืม ไม่ใช่ ตัวนี้ผมลองละ แพ้ โอ้โห มดทหารเยอะมาก อืม โอเค อ๋อ ลุยเลยแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว แมงมุมปรากฏตัวแล้ว แต่มันคือตัวอะไรผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมจัดการพวกมดแดงแรงฤทธิ์พวกนี้ก่อน อืม มันอยู่ข้างบนนะฮะ เราสิบตัวน่าจะพอ เมื่อกี้ผมไม่น่าใช้ ตัวธงเลย มันต้องใช้เวลารีนิดนึง เดี๋ยวผมกระจายตัวธงก่อนทั้งนั้น โอเค ใช้เวลาหนึ่ง ผมจะเอามาช่วยตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมต้องจัดการพวกมดแดงอะไรพวกนี้ด้วย อย่าให้มันกัดเรานะ <laughs> ไปเริ่มใหม่ มันคือตัวอะไรวะข้างบน ผมจะเอามาเป็นทหารผมด้วยนะ ตัว แมลงอะไรสักอย่างที่มันพ่นไฟอะ ที่มันพ่นไฟได้อะ โอเค มดแดงไม่ออกมาแล้วนะครับ ผมจะตั้งฐานบัญชาการตรงนี้ มันจะเดินมา แล้วเราค่อยจัดการมันนะครับ อุ้ย ลุย มันจะเรียกเราเว้ย อื้อหือ อื้อหือ เจ็บไปหนึ่ง อย่าให้มันกัดเรานะ อย่าให้มันกัดเรานะครับ อย่าไปใกล้มันมาก มาละ แถมทีมเรามาละ ทีมเรามาละ ทีมเรามาละ กองหนุนมาละ มึงเสร็จกู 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 เรียบร้อยครับผม ผมเก็บไว้แล้วกันเนาะ ไม่ฆ่ามัน ฆ่ามันจะได้ชิ้นส่วนนะฮะ แต่ไม่ฆ่าก็น่าเก็บไว้นะ ผมเก็บไว้ก่อนนะ ไม่รู้ว่าตัวมันเป็นยังไง ดูสิ ไหนอะ ยังไม่มา โอเค ยกเลิกตัวนี้ไป แล้วก็เรียกกำลังพลเสริมมา สิบตัว ผมจะทลายแก๊งมดแดงแล้วนะครับ ผมสร้างเพิ่มดีกว่าวะ ตายไปเยอะแล้ว ห้าตัวได้มั้ง นี่ โอเค แล้วก็จะเรียกกำลังพลมาช่วยด้วย ปุ๊บ อ่า มีเยอะก็ใช้เยอะนะครับ ตายอีก ตายไปสอง เอาลุย มันเหลือสามสิบกว่าตัวละ อื้อหือ เรียบร้อย ผมน่าจะตายเยอะอยู่นะครับ ถอน โอเค ได้ตัวมาแล้ว ไทเกอร์ แมลงไทเกอร์ หนึ่งดาวนะครับ ไม่รู้ทำไง เดี๋ยวต้องไปดูดู เอาเข้ามาดิ อ่า เดี๋ยวค่อยไปจัดการนะครับ โอเค ผมตะลุยรังมดแดงก่อน โอเค เรียกพรรคพวกมาช่วย อยู่ไหนอะรังมัน เรามีเจ็ดตัวเองอะ ประจำการหน้าฐาน ลุยเลยไหม ลุยเลย ลุย โอเค เพียงพอนะครับ เพียงพอสบายสบาย เรียบร้อยชนะ โอ้ มันก็ไม่ยากแล้วเพราะว่ามันก็ เป็นเหมือนให้เราเก็บเพชรเก็บอะไรประจำวันอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่เราก็ต้องลงแรงนิดหนึ่งก่อนที่จะได้ พวกมันมานะฮะ ก็ประมาณนั้นนะฮะ ตอนนี้มีอะไรบ้าง อ่า อู้ ข้างล่างมี ข้างล่างมี ข้างล่างมีนะฮะ มี มีน้ำผึ้งเว้ย น้ำผึ้งเอาไปซื้อของได้เนาะ เดี๋ยวเอาน้ำผึ้งกันนะครับ รวมพลก่อน สิบตัวพอนะฮะ วันก่อนผมเป็นน้ำผึ้งนะครับ แล้วผมก็งงว่าทำไมผมไม่ได้น้ำผึ้งเลยวะ ที่จริงแล้วนี่มันก็บอกอยู่ว่าเวลาเราจัดการมดแดงแล้วเนี่ย ที่มันเฝ้าอยู่นะฮะ เฝ้าน้ำหวานตัวนี้อยู่เนี่ย เราต้อง ป้องกันด้วย ต้องป้องกันสินค้าด้วยนะฮะ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า จำไม่ได้เหมือนหนังจีนนะที่เขาแบบต้องมีคุ้มกัน อ่า คุ้มกันสินค้าด้วยนะครับ คุ้มกันสินค้าด้วยเวลา เวลาเอากลับมาลังอะ เพราะว่าพวกมดแดงตัวนี้มันจะเข้ามา เข้ามาขโมย เข้ามาโจมตีคืนนะครับ สกัดกั้นเราไว้ทุกทางนะฮะ เราต้องป้องกันเวลาเดินทางกลับด้วยนะครับ นี่ โอเค บุกเข้าไปนะครับ เราเรียกเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้มันครบอยู่ตลอดเวลา อ่า ซื้อไว้ด้วยนะครับ นี่เหลือตัวเดียว โอเคเนี่ย เสร็จแล้วนะครับ เราเคลียร์แล้วนี่ ก็จะมีกำลังพลพวกมดงานนี่ ก็จะมาเนี่ยบอกให้ protect ใช่ไหมฮะ มันบอกให้ ป้องกันเดินกลับด้วยนะครับ เราดูแมปนะฮะว่าเห็นสีส้มๆแดงๆมาเราไปสกัดไว้เลยนะครับ นี่ สกัดไว้เลยนะครับ มันจะไม่โจมตีเรา มันจะโจมตีแค่ไอ้ตัวขนสินค้านี่นะฮะ เรารีบวิ่งมาเลยเห็นไหม หนีไม่ทันนะฮะ อย่างนี้ช้าครับ อย่างนี้ช้า เสร็จไปตรงตัว เอามาอีกบนอีกหนึ่งตัว มาบนหนึ่งตัว อ่า ตอนนี้ผมเหลือเก้าแล้ว จากสิบ นี่นะฮะ จัดการมันนะครับ ต้องอยู่กลางๆวงไว้ มันมาตลอดเวลานะครับ มันมาตลอดเวลา อ่า มาตลอดเวลา มืดละ แต่มืดไม่เป็นไรยังดูได้อยู่เนี่ย มันปรากฏมาใกล้มากเลยนะฮะ เนี่ย เราต้องเข้าไปชิงก่อนที่มันจะมา พอ เสร็จเนี่ย เข้าเสร็จแล้วเรา เรารีบไปอยู่สวนที่ คิดว่ามันจะมาเลยนะครับ ต้องรีบเลยนะฮะ นี่ มันจะมาเร็วมาก เราต้องอยู่ส่วนไหนที่มัน มันจะมานะ เราต้องไปสกัดกั้นไว้จนกว่าจะเข้าไปในรังนะ นี่มาแล้วมาแล้ว อืม ผมป้องกันได้ค่อนข้างดีครับรอบนี้ ปกติได้มามัน หกเจ็ดตัวนี่แหละ แต่นี้ผมได้มาถึงเก้านะครับ ก็ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับ แต่ตราบใดที่ยังไม่เข้าถ้ำเนี่ยอย่านะฮะ มาแล้วเห็นไหม มาแล้ว แต่มันมีปัญหาผมอยู่ประจำการอยู่ที่นี่นะครับ มันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไร โอเค ตอนนี้เข้ารังหมดแล้วนะฮะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการป้องกัน ในครั้งนี้นะครับ กระจายกำลังเรียบร้อย อ่า ทีนี้มาดูซิว่ามีอะไรให้ทำบ้าง หมด หมดแล้วนะ หมด ไม่มีให้ทำแล้ว ผมเคยไปต่อสู้เว้ย เข้าไปนะฮะ โอ้โห เราต้องมีกำลังพลเยอะจริงๆนะ ช่วงนี้ผมบอกเลยว่าเรายังไม่เก่งขนาดนั้น เราต้องสะสมกำลังไปเรื่อยแล้วเล่นบ่อยๆนะครับ สร้างให้ทหารเรามีเลเวลสูงๆ แล้วก็ให้มันเยอะๆนะครับ เราต้องพยายามเพิ่มประสิทธิภาพ เรามีกองกำลังของเรานะฮะ เราไปดูคนอื่นเล่นบ้างนะ ผมยังไม่ได้ไปดูเลยเนี่ย เดี๋ยวจะไปหาดูคนอื่นเล่นอยู่นะครับ มันน่าเล่นดีนะ เวลาเราไต่แรงนี่มันก็จะ อาจจะสนุกกว่านี้เนาะ เดี๋ยวผมดูก่อนนะนี่ว่ามัน มัน มันให้สำเร็จอะไร อ่า ได้เห็ดมาร้อยนะครับ อ่า ได้มาแล้วครับผม แล้วทีนี้เราจะทำอะไร ตอนนี้ผมรู้สึกว่าจะสามารถอัปเกรดโครนี่อะไรได้บ้างนะครับ ตัวนี้ สามร้อยห้าสิบ นี่ผมยังทำไม่ได้แน่นอนนะครับ มันต้องอัปเกรด ตัวนี้ก่อน กำลังพลผมก็พอมีอยู่ แล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ ยังไม่ถึงขั้นที่ ต้องอัปเกรด เพราะว่าเรายังมีสินค้าไม่เยอะขนาดนั้นนะครับ ส่วนตอนนี้ มันเหมือนมีไม่มีอะไรทำแล้วนะฮะ ไม่มีอะไรทำแล้ว ผมจะดูก่อนว่า ข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับ เมื่อกี้ผมไปล่าน้ำผึ้งมานะฮะ ก็ มีแล้วเยอะแยะมากมายนะครับ พอได้อยู่เนาะ ดูซิว่าในตลาดเราซื้ออะไรบ้าง ผมมีอยู่ ยี่สิบเก้า นะฮะ มัน มันก็ไม่ค่อยมีอะไรให้ ให้ซื้อเท่าไหร่เนาะ ทำแล้วนะ ไม่มีอะไรทำแล้วตอนนี้ ผมไม่อยากไป battle ผมขี้เกียจสร้าง army ว่าผมไปก็แพ้อยู่ดีนะครับ เพราะว่าไปวันนั้นเอาไปแค่สิบ เจอมา เจ็ดสิบ กว่าทหารทั้งนั้นนะครับ เละเลยผม เละเลยนะฮะ ก็เป็นว่าวันนี้ก็มีอะไรเข้ามาแค่นี้แหละนะฮะ ก็มาดูจับมาลงแมลงแล้วก็เอาน้ำผึ้ง ตะลุยแค่นั้นพอนะฮะ เพราะว่าไต่แรงเดี๋ยวค่อยไปดูก่อนว่ามันทำยังไงนะครับ อ่ะ เอาละฮะ สำหรับ part นี้ก็เพียงพอจะเป็นแค่นี้แหละฮะ ขอขอบคุณมากนะฮะสำหรับการรับชมนะ ขอขอบคุณอย่างสุดซึ้งเลยเนี่ยสำหรับทุกการติดตามนะฮะ สุดท้ายนี้นะฮะผมก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ